Vlad and Niki.
ฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อะไรนะ เฮ้ยไม่นะนะของฉัน เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮะ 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 เจอแล้ว ไอ้นี่แน่เอานี่ไปกินซะนี่แน่นี่ โอ้ยโอเค ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องใช้ ฮะ อ้าวอ้าวโถ่ ตายสิ ฮะเจอฉันแน่ เฮ้ย เออ เออฮะฮะ เฮ้ย ฮะ เอ้ยแอปเปิ้ลเหรอ มันจะต้องชอบเค้กแน่ๆเลย <laughs> หรือว่าชอบพิซซ่ากัน ฮัลโหลขอพิซซ่าหน่อยค่ะ ขอบคุณอ่ะฮะ โอ้ขอบคุณนะ หอมจังเลย เอ้า อ้าว สงสัยเจ้ามอนสเตอร์ชอบของ healthy ละมั้งฮะ อันนี้จ้า
Yum, yum.
อ๋อ เย้ ฮะ เฮ้ย เบาๆนะเขานอนอยู่ ฮะคริสเหรอ นี่นาย โอ้ย ว้าว นี่มันวงล้อวิเศษนี่นา โอ้ตกไปที่ไหนเนี่ยหมายความว่ายังไงเหรอคุณสองดีฉันชื่อคริส โอ้หวัดดีอ้าวหวัดดี
อืม โอ้กาแฟ อืมอืมเฮ้นั่นกาแฟของฉัน
เฮ้เฮ้
นั่นกาแฟของฉันไม่นั่นกาแฟฉันไม่นั่นของฉันของนายไม่ไม่ใช่ของนาย
โอ้ย เอาละตาฉัน อะไรอ่ะฮอนาโดเหรอ ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันไปแล้วเหรอ
ฉันคิดว่างั้น
เฮ้ยอย่างนั้นไปดูเถอะ ตาฉันแล้วนะ โอ้ อุกกาบาต
ยุย
ทาดา ถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นยานอวกาศกัน ไม่กดปุ่มหน่อยสิ
เรียบร้อย
อะไรนะ
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นหมุนต่อ
ฮะหมายว่ายังไงอะฮะ ร่มเหรอ
โอ้
ฟู
เย้ ฮ่า สีเหรอ
สีเหรอ
สี มาแล้ว เอ๊ะได้อย่างนั้นหมุนต่อได้เลย ไดโนเสาร์เหรอ ว้าวไปเร็วเข้า ไปกันเลย เฮ้ว้าวว้าว
หอ
เย้ได้แล้ว โอ้สนามเด็กเล่นเหรอดีจังเลย เย้ สนามเด็กเล่น สนุกจังเลย งั้นหมุนต่อเลยนะใช่ เออตัวใหญ่ตัวเล็กเหรอ เย้ คุณลุงครับช่วยพวกเราด้วยฮะ ช่วยพวกเราด้วยฮะ
ไงเด็กๆพวกเธออยู่ไหน
ช่วยด้วยผมด้วย
หืมเล็กและใหญ่โอเค
ว้ายหนึ่งสองสามเย้ เฮ้ยไปเร็วเข้า เฮ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะวงล้อหายไปแล้วเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะ นี่ไง ไปไปเร็วเข้า โอ้ย ไปเร็ว
เด็กๆ อ่าฮะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าพวกเธอตัดสินใจซ่อนแอบ อืม นี่อะไรเนี่ย โอ้ เธอนี่เองซาชา ฮ่าฮ่าฉันเจอเธอแล้ว อ่าฮะ ฉันเจอเธอแล้ว พวกเธอซ่อนทำไม
เพราะว่าเจกันแตกค่ะใช่แล้วแม่ด่าแน่เลย
อย่าห่วงไปเลยพวก เราจะสั่งอันใหม่มา เสร็จละ
ถ้าอย่างนั้นแม่ก็ไม่ด่าแล้ว
เย้ โอเค หนึ่ง สอง
อืม อ๋อรู้แล้วฮะ ฮะ ฮะ
คริส เธออยู่ไหน โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้
ฮะ
ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะรู้แล้ว ลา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 อ๋อนี่แหละ แล้วก็นี่ด้วยอันนี้สวยจัง <laughs> เรียบร้อย
นิโคล ฮ่าฮ่าฮ่า จับได้แล้วโอ้ เกิดอะไรขึ้นน่ะ มามองหาที่อื่นกันเถอะ
ฮะรู้แล้ว แปะไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไปล่ะ ฮะ
โอ้ จับได้แล้ว โอ้นี่ไม่ใช่ซาชานี่คือตุ๊กตาของเขา
ว้าวเธอมาที่นี่ทำไมนั่นแหละให้ดูสิ เฮ้ยเจ๋งเลย อ๋อรู้แล้วล่ะ อ๋อลงมาแล้ว
โอ้ยเหนื่อยจัง ไอ้เหรอเออ ฉันไปดีกว่า
ฮะ ถ้าอย่างนั้นเป็นเต่าดีกว่า
เด็กๆอยู่ไหน โอ้นี่คืออะไรเนี่ย โอ้นั่นเต่านี่ โอ้นั่นเต่านี่
เฮ้ยเขายังชั่วเกือบโดนจับได้แล้ว
รอก่อนเต่าในสวนหลังบ้านฉันเนี่ยนะ
อ๋อรู้แล้วพรมไง
เด็กๆพวกเธอหายไปไหนมา อาฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ สวยแล้ว
อ๋อฉันจับเขาไม่ได้อีกแล้ว
อ๋อรู้แล้วล่ะถ้าอย่างนั้นต้องแปลงร่าง
เด็กๆพวกเธอหายไปไหนกันหมดไม่มีเด็กเลย อืมฉันจำรถคันนี้ไม่ได้คันใหม่เหรอเนี่ย
เฮ้ยอันนี้แล้วกันนะ
โอ้นั่นคืออะไรน่ะนั่นมันพุ่มไม้เล็กนี่ฉันจะรดน้ำให้มันหน่อยแล้วกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเปียกเลยอ่ะ
โอ้ฉันควรทำความสะอาดตรงนี้
อะไรกันเนี่ยจะทำความสะอาดเหรอ
มันจะได้ผลแน่นอน
เฮ้ย
โอ้นิโคลฉันเจอเธอแล้ว <laughs>
โอ้ยร้อนจะมันเลย หาสีเหลืองเรากลายร่างเป็นลูกบอลดีกว่า
อ๋อ ฉันคิดว่าฉันเจอใครบางคนแล้วนะ <laughs> ฮ่าฮ่านั่นคริสนี่ฉันเจอเธอแล้ววิ
ว้า ว ฮะ
โอ้ วุ่นวายอะไรขนาดนี้เนี่ยเด็กๆ โอ้สาชา สาชาฉันเจอเธอแล้วฉันจะช่วยเธอฉันเจอพวกเธอทุกคนแล้วนะเด็กๆ โอ้ เด็กๆสนุกดีนะ
ฮะ
โอ้มีของมาส่งนะเด็ก
ว้าว
ๆว้าวใจกันอันใหม่โดด